วันนี้จะมาแชร์ไอเดียแต่งห้องธีม Christmas ว่าใช้อะไรบ้าง
แล้วก็ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนธันวาคมนะครับ คือเดือนนี้เนี่ยจริงๆธันวาคมเนี่ยก็จะเป็นเดือนส่งท้ายปีแล้ว เป็นเดือนสุดท้ายส่งท้ายปี แล้วก็หลายคนก็คงจะรู้กันว่าเดือนธันวาคมเนี่ยก็จะมีเทศกาลเทศกาลหนึ่งที่แบบว่าหลายคนรอคอยแหละ เป็นเทศกาลเทศกาลที่ชื่อว่า
เทศกาล Christmas ค่ะ ซึ่งเราสองคนเนี่ยก็ชอบมากๆเลย
เออใช่ครับ ด้วยความที่เราชอบเทศกาล Christmas เนาะเราก็สั่งของกันมาเพื่อที่จะมาแต่งห้องให้เป็นธีม Christmas เนาะเราก็สั่งสั่งกันมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแหละ แล้วเพิ่งเพิ่งจะว่างกันวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง
จะว่าง วันนี้เราก็จะแต่งห้องแล้วก็ทำอะไร
เราทุบเลน
เออแหละจบนะ
อย่าเลียเล่นผม
ครับแล้วก็วันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้าง
วันนี้เราก็จะมาแต่งห้องกัน แล้วก็อาจจะมีแชร์ไอเดียการถ่ายรูปในเอ่อการแต่งห้องอะไรนะ ทำไม
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้าง
วันนี้เราก็จะมาแต่งห้องแล้วก็จะมาถ่ายรูปสวยๆให้ทุกคนได้ดูกัน
โอเคงั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเอาของมาแต่งห้องกันเลยครับไปนี่ก็คือของที่เราสั่งมาเรียบร้อยแล้วเนาะเยอะเยอะไหมเยอะเยอะแหละผมว่าก็เยอะแหละ <laughs> สั่งมาด้วยความวู่วามแล้วก็ก็จะมีอันดับแรกเลยจะมีต้น Christmas ก็คืออันนี้อันนี้ที่วางอยู่ข้างๆเดี๋ยวเอาให้ดูนี่สูงเมตร
ต้นเล็กๆ
เล็กมากสูงเมตรแปดสิบซึ่งสูงสูงกว่าเราเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมากางให้ทุกคนดูว่าสูงแค่ไหนแล้วก็จะเป็นยังไงอันนี้สั่งมาจากแอปแอปหนึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราขึ้นให้ดู
<laughs> เราจะมาบอก
นะครับ เดี๋ยว
ราคาด้วยแต่ละอย่าง
ใช่เดี๋ยวเราจะบอกราคาด้วยแล้วก็นอกจากต้น Christmas นะครับก็จะมี
นี่
ใช่อันนี้เอาไว้ทำอะไร
อันนี้เอาไว้แต่งเขาเรียกว่าลูกบอล Christmas <laughs> เอาไว้แต่งต้น
ลูกบอลคริส
Christmas
ลูกบอล Christmas ไว้แต่ง Christmas ก็มีสีแดงกับสีทองสองสีอันนี้ก็เอาไว้แต่งต้น Christmas วางไว้นี้
ก็อันนี้ด้วย อันนี้ก็เอามาแต่งต้น Christmas เหมือนกันจะเป็นซานตาคลอส มีหมวก มีถุงเท้า
แล้วก็มีไม้เท้า
มีไม้เท้าด้วย แล้วก็อันนี้ไม่ได้แต่งต้น Christmas แต่ว่าเราจะมาแขวนหน้าประตูห้อง
บอกประชาชนว่าห้องนี้แต่ง Christmas พร้อมแล้วนะครับ
<laughs> พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ
สำหรับฤดูกาล ปึ๊บ
อะไรเนี่ยธง
แขวนข้างทีวี
อืม แขวน เอาไว้แขวน
เดี๋ยว ไม่รู้จะแขวนได้เปล่า
ไม่มีอะไรอัน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองลองดู
ไว้แขวน
อันนี้อันนี้ อันนี้ไฟไฟประดับต้น Christmas ผมสั่งมาแบบที่เป็น ยู เอส บี นะครับ ก็คือสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้เลย แล้วก็ไฟนี้จะยาวประมาณ สาม เมตร เป็นไฟสีขาว Daylight สาม เมตร เอามาประดับรอบๆต้น Christmas เดี๋ยวไปประดับกัน มีอะไรอีก
แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ห้อยต้น Christmas เหมือนกัน
ต้น Christmas เยอะมาก <laughs> เยอะมาก
<laughs> ต้น ให้มันสม
สมกับฤดูกาล
เออเห็นไหมข้างในมันเปิดไฟด้วยนะนะ
เทศกาลที่คอยมานาน
นะ
เฮ้ย น่ารัก ไหนมีอะไรที่แบบไม่แต่งต้น Christmas บ้าง
แต่งตัวเหรอ
ใช่
นี่
เป็นหมวก
หมวก Christmas
หมวก Christmas
แล้วก็
เฮ้ย นี่ก็หมวก
อันนี้
ได้ปะ
ถุงเท้า
อันนี้ได้ปะ
<laughs> ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าได้
แล้วก็มีถุงเท้าด้วย
อันนี้อะไรถุงเท้าถุงเท้า
ถุงเท้าไงให้มันเข้าธีมหน่อย
ถุงเท้าก็มี
มีหลายแบบ จะใส่ข้างละอันก็ได้
ถุงเท้ามีสี่คู่ ใส่เท้าสองคู่ แล้วก็ใส่มืออีกสองคู่
ใส่มืออีกสองคู่
อย่างนี้
จบ
ไม่ได้ แล้วก็ มีอันนี้เป็นคล้ายๆกิ่งต้นสน เอามาแบบว่าวางข้างๆทีวี แล้วก็สามารถ โอ๊ยโอ๊ยสามารถเปิดไฟได้ด้วย เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ยังไง สปอยก่อน เดี๋ยวไปวางแต่งกันอีกทีหนึ่ง
อ่า
มีอะไรอีก
ก็
เทียน
เทียนอันนี้เอาไว้ทำทรง
จุดเอาฟิล
<laughs>
ลูกค้าเข้าได้นะครับ อันนี้ซื้อมาเองนะ ไป ถ้างั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวเรา ขึ้นต้น Christmas กันเลยดีกว่า มา
ขึ้นต้น Christmas คือ
เอาต้น Christmas มาวาง
ปีน
โอเค อะไรเนี่ย
<laughs> ไปดิ แบบว่าพี่จองกับคันเลนอะไปดิ
โก้โก้โก้
เมียแปด ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เม็ด
ไม่ใช่แล้ว
จริงๆ ใครที่แบบว่ายังไม่เคยแต่งห้องนะครับ ผมว่าลองดูก็ได้นะ แบบปีหนึ่งมีครั้งเดียว ผมว่าหากิจกรรมอะไรทำกันสองคน
สานความสัมพันธ์
สานความสัมพันธ์ ปกติก็คือทำอะไรก็จะตีกัน แต่วันนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ตีกันสักเท่าไหร่ ถือว่าแบบเป็นกิจกรรมสานความสัมพันธ์ อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ น่าจะได้รูปสวยๆด้วยครับ เดี๋ยว ไปแต่งกันต่อ
อันนี้ก็จะเป็นลูกบอลที่เราสั่งมาแล้วก็มาติดกับต้น Christmas มีทั้งสีแดงแล้วก็สีทองให้มันแบบสีมันตัดกันสามสี สวยไหม <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไฟมาติดอีก จริงๆแล้วยังมี ซานตาคลอสอยู่ไหนซานตาคลอส เดี๋ยวเราเอาซานตาคลอสติดดูก่อน <laughs> ก็อันเดียวกัน
อ่ะเหมือนกัน ตาถึงนะเราอ่ะ
แล้วยายอะ
ยายยังไม่ถึง ยายเดินช้า อะไรอ่ะ เยอะมาก อันนี้ต้น Christmas หรือต้นองุ่น หรือต้นแอปเปิล แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นดาวปะ
อ้าว
ไฟติดปะมันต้องดึงอันนี้ออกก่อน
ดึงแล้วเมื่อกี้
โอเค ไฟไม่ติด
เรียบร้อยไปหนึ่ง
เรียบร้อยไปหนึ่ง มันเหมือนกับจะเป็นดาวกับ feel ต้น Christmas นะครับ ให้มาเป็นกล่องแล้วก็มีโฟมข้างในด้วย แล้วก็จะมีกาวร้อน แต่ว่าโฟมเนี่ยเราอาจจะไม่ใส่ เดี๋ยวเราจะเอาแบบว่าต้น Christmas หรือดาวเนี่ยไปแขวนตรงต้นต้น Christmas ใหญ่อีกทีหนึ่ง ว่ามันจะออกมาสวยหรือเปล่า ไปดูกัน
หนึ่ง แล้วสิ่งที่น่าจะทำให้ต้น Christmas สวยขึ้นก็คือไฟนะคะ อันนี้เป็นไฟยาวเท่าไหร่นะสามเมตรเลย
สามเมตรใช่
มันดีตรงที่อันนี้มันไม่ต้องเสียบปลั๊กนะ มันเสียบกับ power bank ได้เลย มันไม่ต้องต่อผักพวกปลั๊กพ่วง <laughs> ให้ไกล
โอเค
เอ้า
ไป เราไปติดต้น Christmas ดีกว่าเรียบร้อย นี่ก็คือห้องธีม Christmas ของเราครับ เป็นไงบ้าง สวยไหม
สวย
สวยเพราะว่าแต่งเอง แต่งเองก็บอกว่าสวย
<laughs>
คือจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ หลักๆก็จะมีก็จะมีตรงตรงนี้หน้าทีวีที่เรารู้สึกว่าเฟอร์นิเจอร์มันรู้สึกว่ามันยาวเนาะเราก็เลยหาอะไรที่มัน เป็นเส้นยาวๆมาปิดมุมเฟอร์นิเจอร์นิดนึง แล้วก็เปิดไฟได้มันก็เลยดูสีสวยหน่อยเนาะแล้วก็จะมีตัว
ต้น Christmas ของเรา
ใช่ต้น Christmas จริงๆตัวนี้เราสั่งมา
ถึงแม้ว่าไฟไฟจะผิดธีมไปหน่อย
ไฟจะหลุดธีมไปหน่อยครับแนะนำนะถ้า
<laughs>
อ้าวไม่หล่น พังไปหมด แนะนำนะครับ ใครที่จะสั่งไฟมาแต่งนะ แนะนำให้เป็นไฟ warm light นะ อันนี้ผมมาสั่งเป็น daylight มาตอนแรกคิดว่ามันน่าจะเข้าไง แล้วพอเอามาเออลืมไปว่าไฟตรงอื่นแบบตัวเล็ก ๆ อะไรพวกเนี้ย เราสั่งมาเป็นสีเป็น warm light หมดเลย แล้วก็สีขาวมันก็เลยโดดไปนิดนึง แต่ว่ารวมๆเนี่ยก็โอเค แต่ถ้าใครแต่งตามก็ไปสั่งเป็น warm light มานะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก พ็อปลูกกลมๆที่สั่งมาก็โอเค ติดสีขาวไม่ขาวดิสีทองเนาะเป็น
สีทองกับสีแดง
ใช่เป็นสีทองสีแดงก็เข้าอยู่ ส่วนต้น Christmas สั่งมาเมตรแปด ไม่ถึงเมตรแปด
เกือบเกือบจะเมตรแปด
เกือบถึงหรือหรือเมตรแปดที่ยอด
มันอาจจะเมตรแปดที่ยอด
ใช่ไหมอาจจะขยับสูงได้อีกไม่รู้
เออ
แล้วก็ ตรง หน้านี้เมื่อกี้พูดไปแล้วไม่เป็นไร แล้วก็ตรงตรงเชือกเมื่อกี้ครับ มีของเล่นเล็ก ๆ น้อยๆเอามาแบบว่า มาห้อยหน้าตู้มาห้อยด้านบนกำแพงอะไรเงี้ยแต่บนกำแพงเราไม่ได้ห้อยเมื่อกี้มันยากไปหน่อย มันมันมันยาวไปแล้วไม่มีที่ยึดครับ แล้วก็อาจจะเป็นแบบเปิดไฟเปิดทีวีให้เป็นเตาผิง ให้เป็น ambient ให้ดูแบบว่า
เปิดเพลงเปิดเพลงให้มันเข้ากับบรรยากาศ
บรรยากาศเอา feel ใช่ เปิดเพลงให้เข้ากับบรรยากาศหน่อย แต่เราเปิดเปิดเสียงให้ทุกคนฟังไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเราก็ไปใส่เพลง insert ให้ฟังแล้วกันเนาะ <laughs> ประมาณนี้มีอะไรอีก
จริงๆ ถ้าเกิดมีแบบกล่องของขวัญตอนนี้จะดีเลย
ใช่ใช่จริงๆถ้ามีกล่องของขวัญแบบเอามากองไว้ที่ใต้ต้น Christmas อะผมว่าน่าจะสวยขึ้น เป็นกล่องปลอมก็ได้นะไม่ได้เป็นไม่ต้องเป็นของขวัญจริง แล้วก็ มีอะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรนะกล่องดนตรีกล่องดนตรีที่แบบมาเปิดเพลง
กล่องดนตรี
Christmas แล้วก็มีเทียนจุดเทียนแบบว่าเอา feel ผมว่านี่น่าจะเป็นการจัดห้องธีม Christmas ที่น่าจะง่ายสำหรับทุกคน นะครับ แล้วก็ใช้
ใช้งบไม่เยอะด้วย
ใช้งบไม่เยอะด้วย เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ดูว่าตรงอะไรราคาเท่าไหร่บ้างตรงที่ท้ายคลิปเนาะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปธีม Christmas กัน ไปดูกันเลย
ไป
<laughs>